สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีเซอร์ไพรส์กันมานั่นเองครับ ในตอนนี้ทาง Channel Comic World ของเราเนี่ย ได้ดำเนินมาถึง สี่แสน Subscribe กันแล้ว นอกจากที่เราจะทำ ดี ซี ปะทะ Marvel นะครับผม เรายังทำอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกว่าท่านผู้ชมมากมายนั้นก็ขอกันมาเช่นกันนะครับผม และเรื่องนั้นก็คือ Marvel The End นั่นเองครับ โดยเรื่องราวนี้นะครับเราจะเกริ่นให้ฟังคร่าวๆก่อน ว่ามันคือเรื่องราวจุดจบของจักรวาล Marvel นั่นเอง ซึ่งจุดจบยังไงนะหรอ จบจริงๆครับผมจักรวาลทั้งหมดถูกทำลายนะครับ แต่ถ้าว่าเรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรให้ผู้ชมคงต้องรอติดตามชมกัน และในตอนนี้ก่อนที่จะไปเริ่มรับชมกันเนี่ย เราจะขอโปรโมทกิจกรรมกันก่อนนะครับผม ในตอนนี้ผมได้มีช่องใหม่นั่นก็คือคาโรแมทนั่นเองครับ ซึ่งหากท่านผู้ชมนั้นใจบุญใจดีนะครับไปช่วยกัน Subscribe นะครับผม หากช่องนี้ถึง สองหมื่น Subscribe เมื่อไหร่นะครับผม เราจะทำ ดี ซี ปะทะ Marvel ตอนใหม่ขึ้นมาครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตอนใหม่กว่าเยอะเลย แบบว่าภาพก็จะสมัยใหม่ มีเหตุผลมากกว่าสมัยเก่า สนุกแน่นอนครับผม เพราะฉะนั้นรีบบอกเพื่อนบอกใครรู้จักเลยนะ ไป Subscribe ช่องคาโรแมทนะครับผม ถึงตอนนี้จะมีคลิปเดียวเนี่ย แต่อีกแป๊บเดียวนะครับผม ประมาณต้นเดือนมิถุนาจะมีคลิปใหม่ลงนะครับ ไปกด Subscribe กันเยอะๆนะครับผม และในตอนนี้ก็โปรโมทช่องใหม่กันเสร็จแล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เรามาเริ่มรับชม Marvel The End กันเลยดีกว่าครับ ในตอนนี้จุดจบของจักรวาลได้มาถึงแล้ว ความเป็นจริงทั้งหมดได้เดินทางมาถึงจุดจบ และใช่แล้ว มันไม่ใช่ฝีมือของใครที่ไหนเลย ข้าธานอสแห่งไททันผู้นี้คือผู้ทำเรื่องนี้เอง แต่มันไม่ใช่แบบที่เจ้าคิดหรอกนะ ข้าไม่ได้ทำลายจักรวาลด้วยเหตุผลที่เจ้าคิดแน่นอน ทุกอย่างที่ข้าทำมามันเป็นเหมือนตลกร้าย อย่างที่เราทุกคนรู้กันดี ชะตากรรมของข้าถูกกำหนดมาให้ทำลายจักรวาล ข้าได้ตกหลุมรักกับความตาย นับจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าทำนั้นก็ทำเพื่อความตาย ทุกๆอย่างที่ข้าทำ ทุกๆอย่างที่ข้าได้ลงมือทำไป ข้าน่ะเคยได้ถือครองพลังแห่งจักรวาลถึงสองครั้งสองครา พลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็น Cosmic Cube หรือว่า Infinity Gauntlet ก็ตาม แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วนั้น ข้าก็ได้ทำพลังพวกนั้นหลุดมือไป ข้ายังเคยตายด้วยซ้ำ แต่ทว่าด้วยความโชคดีเลยก็ตาม ความตายนั้นได้นำพาข้ากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้มันคงถึงเรื่องราวบทสุดท้ายแล้วสินะ พวกเจ้าคงสงสัยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมจักรวาลถึงถูกทำลายไปได้ เอาล่ะทุกคน เรามาเริ่มฟังเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่าครับผม ดูเหมือนว่าจักรวาลพังพินาศนะครับผมจะไม่ใช่ฝีมือของใครที่ไหนเลย ฝีมือของธานอสเจ้าเก่าของเราเองนี่แหละครับ แต่ทว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นมันเริ่มขึ้นจากตรงไหนกัน เรื่องราวทั้งหมดนี้นั้นมันเริ่มขึ้นได้ยังไง เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับผม เรื่องราวนั้นต้องย้อนกลับไปในสมัยอียิปต์โบราณนั่นเอง อาเคนาเทน นี่คือชื่อของฟาโรห์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้ เขาอยู่ในราชวงศ์ที่ สิบแปด ของราชวงศ์ฟาโรห์อียิปต์ อาเคนาเทนนั้นเชื่อว่าเขาเป็นตัวแทนจากพระเจ้า เป็นผู้สื่อสารของเทพนั่นเอง ชายคนนี้นั้นก็ไม่ได้ต่างจากฟาโรห์คนอื่นคนใดมากหรอก พลังของเขานั้นมาจากการใช้ทาส แล้วก็การปกครองที่ไร้การปราณีนั่นเอง ชายคนนี้นั้นได้ปกครองอียิปต์อย่างบ้าคลั่ง ยุคสมัยของเขานั้นกินเวลานานถึง สิบเจ็ด ปี แต่ถ้าว่าในวันหนึ่งนี้เอง อาเคนาเทนนั้นก็ได้ตายหายไป โดยที่ไม่มีใครรู้สาเหตุ ความตายของเขานั้นถือเป็นปริศนาของโลกใบนี้มาตลอด แต่ถ้าว่าปริศนานี้แหละ มันจะนำไปสู่เหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ของจักรวาล ในคืนที่อาเคนาเทนนั้นได้หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์นี้เอง เขากำลังเดินเล่นอยู่ในสวนแห่งหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นเมื่อเขาแหงนมองไปที่ท้องฟ้า ดวงดาวก็ได้เปล่งแสงออกมาพร้อมกับมียานอวกาศนั้น บินมารับตัวเขาไป ในคืนที่เขาได้หายไปจากประวัติศาสตร์ ในตอนนี้โลกกว้างแห่งอวกาศนั้นกำลังเปิดอ้ารอเขาอยู่ แต่ทว่าใครกันล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมอาเคนาเทนนั้นถึงถูกยานอวกาศลึกลับดึงตัวไปได้ เหตุการณ์นั้นได้ตัดมายังปัจจุบันบ้างนะครับผม ในตอนนี้นะบ้านของเหล่า X-Men นะครับ จีนเกนั้นกำลังเล่าเรื่องของไอฟาโรห์อาเคนาเทนเนี่ยให้กับบีสฟังอยู่นั่นเอง ในระหว่างที่จีนนั้นกำลังเล่าเหตุการณ์อยู่นี้เอง Professor X นั้นก็ได้เดินทางมาที่นี่ จีน ฉันมีอะไรจะพูดกับเธอนะ อาเคนาเทนนะ ฮะ Professor คุณจะมาเล่าเรื่องอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เปล่าเปล่าฉันรู้สึกถึงบางอย่างได้ เมื่อหลายชั่วโมงก่อนนะฉันกลัวว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดเหตุการณ์อันตรายอะไรบางอย่างขึ้นก็ได้ ฉันคิดว่าเราต้องเรียก X-Men เดี๋ยวนี้นะ ส่วนจีน เธอช่วยมากับฉันหน่อย เราต้องสืบหาเรื่องราวนี้ให้ได้ ดูเหมือนว่า Professor ชาวเซเวียของเรานะครับ จะสัมผัสถึงเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับฟาโรห์คนนี้ได้ แต่ถ้าว่าฟาโรห์คนนี้นั้นจะหลงยุคมาได้ยังไงกัน เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไง ในตอนนี้เขาต้องตามจีนมาให้ได้ พวกเราต้องสืบหาเรื่องราวนี้ให้รู้ เหตุการณ์นั้นตัดไปที่จักรวาลอันไกลโพ้นบ้างนะครับ ดูเหมือนว่าสิ่งที่ Professor เซเวียเนี่ยสามารถรู้สึกได้นะครับผม พลังบางอย่างเกี่ยวกับฟาโรห์คนนี้นั้นกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในจักรวาล ซึ่งดูเหมือนว่าการรับรู้นี้นะครับผมจะรับรู้ไปถึงทั่วจักรวาลเลยไม่ใช่แค่โลกอย่างเดียว อาราวอลล็อกผู้ดูแลของแอลิซานั้นได้รู้สึกถึงเรื่องนี้ ซึ่งอดัมก็ได้ถามถึงเรื่องนี้เกี่ยวกับเธอ มันเกิดอะไรขึ้นกันแอลิซาในตอนนี้มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นในจักรวาลนะ ในตอนนี้ balance ของจักรวาลกำลังจะเปลี่ยนไป ทุกๆอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปในจักรวาลแห่งนี้ ยังไม่ใช่แค่ฝั่งของอดัมวอลล็อกนะครับผมที่รู้ถึงเรื่องราวนี้ณแอสการ์ดก็เช่นกัน ในตอนนี้ตอนที่ยืนบัลลังก์ของแอสการ์ดอยู่นั้น ได้รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่กำลังเข้ามาได้ และในช่วงอึดใจที่ตอนนั้นกำลังคุยกับโลกิอยู่นี่เองนะครับผม แสงว่าประหลาดก็ได้เกิดขึ้น จงฟังข้าต่อข้ามาที่นี่เพื่อเตือนพวกเจ้า ข้ากลับมาเพื่อทวงสิ่งที่มันเป็นของข้าโดยสมบูรณ์ สิ่งที่ข้ามีสิทธิ์โดยชอบธรรม ดินแดนที่เจ้าเรียกว่ามิดการ์ดในตอนนี้มันเป็นของข้าแล้ว และข้าได้บอกเจ้าแล้ว นับแต่นี้พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์มายุ่งเกี่ยวกับโลกอีกต่อไป ถ้าพวกเจ้ามายุ่งแล้วก็ เจ้าจะได้รับโทษทัณฑ์ที่สมควร จากนั้นอาเคนาเทนก็ได้หายไปนะครับผม ซึ่งตอของเรานั้นก็คิดอยู่สองสิ่งนะครับ ไอหมอนั่นมันคือใครกัน และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ คิดวิธีว่าจะทำยังไงให้มันตรงข้ามกับไอสิ่งที่หมอนั่นเพิ่งพูดออกมา เหตุการณ์นั้นได้ตัดไปที่ฝั่งของ Silver Surfer บ้างนะครับผม ในตอนนี้เขากำลังเดินทางในอวกาศอยู่ ซึ่ง Silver Surfer นั้นก็เดินทางมาพบกับกองยานของชาวชีอา ที่ในตอนนี้นั้นเหลือแต่ซากนะครับผม ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน ทำไมกองทัพของชีอาถึงถูกถล่มราบคาบขนาดนี้ และในตอนนั้นนะครับผมซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์นั้นก็ได้ยินเสียงเรียกอะไรบางอย่าง ผู้รอดชีวิตอย่างนั้นเหรอ เขาได้รีบบินมาดูในทันที และในตอนที่ซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์นั้นบินมาดูนะครับผม เขาได้พบกับแกดิเอเตอร์หัวหน้าองครักษ์ของเผ่าชีอานั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้นั้นเก่งมากๆนะครับผม ซึ่งซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ก็สงสัยนะครับว่าใครกันที่สามารถทำสิ่งแบบนี้ได้ เจ้าสิ่งนั้นกำลังเดินทางไปตามทางของมัน พวกเรานั้นไม่อยู่ในทางของมันเลย มันสามารถจัดการพวกเราได้อย่างง่ายดาย มันเดินทางไปไหนอย่างนั้นเหรอแกดิเอเตอร์ มันเดินทางไปทางไหนกัน เรื่องราวนี้นั้นถือเป็นเรื่องราวใหญ่ในจักรวาลเลย ซึ่งเรื่องราวใหญ่ขนาดนี้เกิดขึ้นในจักรวาลนะครับผม ทางฝั่งของธานอสจอมเกรียนของเรานั้นก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน ในตอนนี้ธานอสนั้นกำลังติดตามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้อยู่ และดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างจากข้อมูลที่เขามีเนี่ย เจ้าสิ่งนั้นกำลังมุ่งหน้าไปที่โลกนั่นเองครับในเวลาเดียวกันนี้เอง เหตุการณ์นั้นได้ตัดกลับมาที่โลกนะครับผม ซึ่งชาวเซเวียในตอนนี้ได้เรียกรวมเหล่า X-Men ทุกคนมารวมกัน ชาวเซเวียกับจีนเกนั้นกำลังตรวจสอบถึงแหล่งพลังงานที่พวกเขาสามารถรู้สึกได้อยู่ ซึ่งดูเหมือนว่าเมื่อเขาใช้เครื่องโทรจิตนี้เอง ชาวและจีนนั้นก็สามารถรวมพลังกันและสื่อสารกับพลังงานนี้ได้ พลังงานนั้นได้พูดกับพวกเขา ข้าคือฟาโรห์อาเคนาเทน ข้าได้กลับมา ข้ามาทวงสิ่งที่มันเป็นของข้า ในตอนนี้โลกนี้เป็นของข้าแล้ว และข้าจะเปลี่ยนแปลงโลกใหม่ ความวุ่นวายนั้นจะถูกกำจัดไปจากโลกใบนี้ นับจากวันนี้โลกใบใหม่ต้องถูกสร้างขึ้น และข้านี่แหละคือผู้ปกครองมัน พวกเจ้าจงยอมสวามิภักดิ์ต่อข้าซะโดยดี หรือไม่พวกเจ้าก็จมหายไปในความมืดซะ เมื่อจีนกับชาวเซเวียได้ยินสิ่งที่เขาพูดออกมานะครับผม พวกเขาก็รู้ดีครับ ว่าการมาของฟาโรห์คนนี้นั้นไม่ใช่คนดีแน่นอน ซึ่งฟาโรห์ก็ดูจากสีหน้าได้ พวกเจ้าคงไม่ยอมรับข้า งั้นพวกเจ้าต้องยอมรับชะตากรรมที่เจ้าจะได้รับแล้ว จีนนั้นรีบออกมาจากเครื่องในทันที ชาวในตอนนี้พวกเราต้องหนีกันแล้ว ไอ้เจ้าสิ่งนั้นกำลังจะมา ไม่หรอกจีน มันสายเกินไป และในช่วงอึดใจนี้เองนะครับผม ฟาโรห์อาเคนาเทนนั้นก็ได้ปล่อยพลังลงมาจากฟากฟ้า ในตอนนี้ลำแสงขนาดใหญ่นั้นได้พุ่งออกมาจากอวกาศ และมุ่งหน้ามาที่บ้านของเหล่า X-Men ก่อให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่นั่นเอง เหตุการณ์นี้นั้นได้สะเทือนไปทั่วทั้งโลกนะครับผม แม้แต่ด็อกเตอร์ดูมเองนั้นก็ต้องหันมาสนใจเหตุการณ์นี้ ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองที่ทั้งโลกนั้นกำลังสนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อยู่ ในตอนนี้นะครับผม ณ อียิปต์นั้นก็ได้มีพีระมิดขนาดใหญ่ลอยลงมาจากฟ้านั่นเอง ในช่วงไม่กี่วินาทีต่อมานะครับ เหตุการณ์นั้นก็ได้ตัดไปที่ทำเนียบขาวนั่นเอง ในตอนนี้ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐนั้นกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ แต่ทว่าในเวลานั้นเอง จู่ๆร่างกายของเขาได้เปล่งแสงออกมาแล้วก็เลือนหายไป และในเวลาต่อมาเรื่องราวก็จะเปิดเผยออกมานะครับผมว่าไม่ใช่แค่ประธานาธิบดีสหรัฐหรอก เหล่าผู้นำผู้มีอิทธิพลบนโลกทุกคนนั้นได้ถูกดึงตัวมารวมกันที่อียิปต์นั่นเอง ทุกคนนั้นงงมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น นี่มันเกิดบ้าอะไรกัน และในช่วงอึดใจต่อมานี้เองนะครับผม ฟาโรห์อาเคนาเทนนั้นก็ได้เดินออกมาป่าวประกาศ ในตอนนี้โลกทั้งใบเป็นของข้าแล้ว การปกครองทุกอย่างนั้นจะเป็นของข้า พวกเจ้าจงเลือกมาซะ จะสวามิภักดิ์ต่อข้า หรือไม่ก็หายไป เมื่อฟังดังนั้นนะครับผมเหล่าผู้นำในโลกก็งงนะครับว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้น นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกัน ข้ามาที่นี่เพื่อปกป้องเจ้าและฟื้นฟูโลกใบนี้ ข้าจะนำสันติสุขมาสู่โลก และแน่นอนข้าสัญญากับพวกเจ้า ข้าจะรักษาโรคร้ายทั้งหมดบนโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นเอดส์หรือว่ามะเร็งก็ตาม ด้วยพลังของข้าทุกอย่างจะถูกรักษาลง และในตอนนี้พวกเจ้าทุกคนจงกลับไปทำงานของพวกเจ้าได้แล้ว จงบริหารประเทศ จงบริหารโลกของพวกเจ้าซะ ฟาโรห์นั้นก็ได้ใช้พลังของเขาส่งเหล่าผู้นำจากทุกประเทศบนโลกนั้นกลับไปทำงานของพวกเขานั่นเอง แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่จบแค่นั้นหรอกครับผม ดร.ดูมนั้นได้แอบติดกล้องเอาไว้ และกล้องนั้นก็สามารถบินตามฟาโรห์ไปได้โดยที่ฟาโรห์ไม่รู้ตัว เจ้าฟาโรห์คนนั้นมันทำอะไรกันแน่ มันรู้ถึงการมีอยู่ของกล้องนี้หรือเปล่า หรือว่ามันทำเฉยเมยกัน ดูมนั้นงงมากนะครับผม และเขาต้องการหาคำตอบให้ได้ เขาต้องรู้ให้ได้ว่าฟาโรห์นี้คือใคร อาเคนาเทนทำไมถึงมีพลังมากมายขนาดนี้ได้ เหตุการณ์นั้นตัดไปที่ส่วนอื่นบนโลกบ้างนะครับผม หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานี้เอง เหล่าฮีโร่จากทั่วทุกมุมโลกนั้นก็ได้มารวมตัวกัน นี่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ระดับโลก ซึ่งฮีโร่มากมายมหาศาลนั้นก็ได้มารวมตัวกันนะครับผม แต่ทว่าในตอนนั้นเอง มันคงไม่ใช่แค่ฮีโร่หรอกครับที่มารวมตัวกัน ฟาโรห์อาเคนาเทนนั้นก็ได้เดินทางมาที่นี่ด้วยเช่นกัน ฟาโรห์นั้นได้ป่าวประกาศออกมา เหล่านักรบเอ๋ย ในตอนนี้พวกเจ้าต้องภักดีต่อข้า จงมาเป็นบอดี้การ์ดให้ข้าซะ จงมาเป็นนักรบที่ถวายชีวิตเพื่อข้า หรือไม่พวกเจ้าก็ตาย ข้าให้เวลาหนึ่งชั่วโมงกับพวกเจ้าทุกคนในเรื่องนี้ จงไปคิดมาซะ ไม่หรอก ไม่ต้องให้เวลาหรอก เหล่าฮีโร่ทุกคนปฏิเสธแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม เหล่าฮีโร่นั้นพยายามจะเข้ามาจัดการอาเคนาเทน แต่มันไม่ประสบผลสำเร็จหรอก เพียงแค่ความนึกคิดของอาเคนาเทนนี้เอง ในชั่วพริบตาเหล่าฮีโร่ทุกคนนั้นก็ถูกจัดการลงได้อย่างง่ายดาย พวกเขานั้นได้อันตรธานหายตัวไปหมดสิ้น ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะไม่มีใครสามารถต่อกรกับฟาโรห์อาเคนาเทนได้เลย เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้ในตอนหน้านะครับผม และในวันนี้เรื่องราว Marvel The End ใน part แรกของเรานั้นก็จบลงแค่นี้ครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนี้นั้นมันสนุกมากๆเลย ฟาโรห์คนนี้นะมีพลังอะไรกันแน่ ทำไมเขาถึงสามารถจัดการทุกคนได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นในระดับอวกาศ หรือว่าในระดับโลกก็ตาม ทุกคนนั้นถูกจัดการได้อย่างง่ายดาย เรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นเช่นไร หากท่านผู้ชมนั้นชอบก็อย่าลืมกดติดตามมาได้นะครับผม รอติดตามกันได้ใน part หน้านะครับ และในวันนี้กับผมก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย อยากติชมอะไรก็บอกกันมาได้ในคอมเมนต์ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนั้นมีความสุขกับการดู Comic World แล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe ช่องใหม่ของผมด้วย ช่องนี้เลยครับ ผมกดได้ตรงนี้ที่เดียวเลยคาโลแมทนั่นเองครับ รายการนี้สนุกแน่นอนไปกดดูกันเยอะๆนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนละ บ๊ายบาย